I know where we can go. I know where we can go. And it's only you and me. We'll kiss the sky goodnight. Just run away with me, darling. We'll get
วันนี้เป็นวันที่ฝนตกนะฮะ ออกมากินราเมง ร้านนี้คนรอคิวเยอะมากนะครับ โค้ก ไม่มีน้ำแข็ง นะครับก็คือ สุ่มๆมานะครับเนื่องจากฝนตกก็เลยเลือกเยอะไม่ได้นะครับ แต่ว่าดูจากร้านนี้แล้วเนี่ยความนิยมคนที่มารอคิว นะครับจำนวนชั้น นะมีชั้น2ด้วยนะครับผมว่าน่าจะอร่อยนะครับแล้วผมสั่ง เป็นชาชูเมนไปนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้นะครับไอ้ที่แม่งแพงสุดเลยนี่หว่า260นะฮะ ก็อันนี้เป็นเมนูที่เป็นสำหรับคนไต้หวันนะครับส่วนมันจะมีเมนูสำหรับคนต่างชาติเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวไว้รอดูกันร้านชื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ อ๋อนี่ไง RAKUMENYA นะครับ RAKUMENYA นะฮะ เดินเข้ามาไม่รู้ชื่อร้านกี่ดูนะครับ ก็ด้วยความที่มาคนเดียวฮะก็เลยคิวไม่เยอะเดี๋ยวเราลองดูหน้าตาราเมงมาแล้วนะครับราเมงเจ้ากรรม โอเค
旁边的酱跟白色哦。
โอเคครับเขาอธิบายภาษาจีนนะฮะหวังว่ากูคงจะรู้เรื่องหรอก <laughs> เอาฮะนี่คือช้อนที่เอาไว้ตักน้ำซุปนะครับโคตรใหญ่ซุปจะเป็นแบบซุปขาวข้นนะฮะ แล้วก็ตัวเนื้อหมู คือมันทุกอย่างมันจมน้ำไปหมดเลยนะครับ เพราะผมไปสั่งเพิ่มน้ำเป็น thickness ด้วยนะฮะน่าจะหมายถึงแบบหนาขึ้นส่วนนี้ก็เป็น side menu ครับไม่รู้ว่ามันคือเกี๊ยวซ่าหรือเปล่านะแต่สั่งมาเพราะมันเขียนว่า chef recommend นะครับ ร้านอาหารที่ ใส่คำว่า chef recommend ไว้เนี่ยมันทำให้ขายง่ายขึ้นนะเพราะว่าคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเนี่ยมันจะกินนะครับเดี๋ยวดูเส้นนะครับ เส้นที่ผมสั่งไปเป็นเส้นเล็กนะครับ มันจะมีให้เลือกระหว่าง fat noodle กับ small noodle นะฮะอันนี้ก็คือ นั่นแหละครับเป็นเส้นเล็ก มีไข่ นะครับก็นี่เดี๋ยวให้ดูขนาดชาชู มันก็จะประมาณนี้นะฮะ เขามีเหมือนกับเป็นชานะ ซึ่งชาแม่งไม่มีทั้งความเย็นแล้วก็ไม่มีทั้งความร้อนเลย มันเป็นชาอุณหภูมิห้องนะครับ รสชาติแปลกๆแต่ก็ไม่แย่นะฮะ เดี๋ยวลองกินไปนะฮะ สัมผัสแรกครับรสชาติโอเคนะฮะ ไม่ได้เลี่ยนเลย ช้อนแม่งใหญ่ๆไปไหน บะหมี่ผมสั่งไปเป็นแบบมีเดียมนะครับก็คือไม่สุกเอ้ยไม่ใช่แหละไม่แข็งแล้วก็ไม่นิ่มคือเขาจะมีให้เลือกทั้งความแข็งแล้วก็ เรื่องของจำนวนน้ำซุปนะฮะ มีเดียมครับ มันจะกรึบๆนิดนึงถ้าใครชอบนิ่มๆก็สั่งเป็นซอฟต์ได้นะครับ จริงๆมีเครื่องปรุงนะแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบปรุงเท่าไหร่ ผมไม่ใช่แบบคนที่กินราเมนตัวยงนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่รู้ว่าจะถ้าเทียบกับที่ไทยเนี่ยจะเป็นร้านอะไรหรือว่าร้านไหน แต่จากที่กินมาอันนี้ถือว่ารสชาติดีสำหรับผมนะ ผมชอบตรงที่ว่าเราสั่งได้หมด ไม่ว่าจะเป็นจำนวนน้ำนะบางร้านให้น้ำเยอะบางร้านให้น้ำน้อย บางร้านให้เส้นหนึบให้เส้นแข็ง แต่ที่นี่เราสั่งได้หมดนะฮะนี่คือข้อดีผมว่าน่าจะเป็นข้อดีของร้านนี้นะครับ เดี๋ยวลองหมู เดี๋ยวลองกินพร้อมกันดิ มันนุ่มนิ่มมากๆนะ เย็บไม่ร้อนที่ โอ้สกินพร้อมกันแล้วอร่อยมากนะครับ โอเคเดี๋ยวขอตัวไป กินให้เรียบร้อยก่อนนะฮะชอบมองจอไม่ค่อยชอบมองเลน อิ่มแล้วนะครับ ถือว่า เฮ้ยอร่อยเลยนะถือว่าอร่อยเลยนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นรสชาติที่ไม่เลี่ยนนะครับผมกินเส้นหมดเลยนะ กินเส้นหมด น้ำไม่หมดนะน้ำแม่งมันด้วยนะครับหมูหมด ส่วนไอ้ข้างๆเนี่ยสรุปว่าก็คือเกี๊ยวซ่านั่นแหละครับแป้งเปิงแต่ว่า เขาทำมาให้เป็นคำเล็กๆนะครับ เกี๊ยวซ่าเนี่ยมันจะ คือด้วยความที่มันอาจจะไม่ร้อนด้วยนะครับมันเลย รู้สึกเหมือน แข็งแข็งปากนิดนึงนะฮะ ส่วนราเมงอย่างที่บอกไว้ส่วนที่ชอบก็คือเรื่องของการกำหนดเองได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นน้ำ นะครับความเผ็ดต่างๆนะครับปรับได้หมดแล้วก็รสชาติดีนะครับผมใช้คำว่ารสชาติดีเลยว่าผมไม่รู้ว่าอร่อย อร่อยมากอร่อยน้อยเป็นยังไงนะครับแต่กินแล้วเนี่ย จนหมดชามเนี่ย ไม่ได้รู้สึกว่า เลี่ยนหรือว่าพะอืดพะอมอะไรนะครับเส้นนุ่มตามที่เรากดสั่งไว้นะครับ น้ำเนี่ยไม่ถึงขั้นจืดแล้วก็ไม่ได้เลี่ยนอาจจะลองมาดู เนี่ยฮะกินจนหมด นะครับเหลือแค่ผักเศษผักแค่นั้นเองนะฮะ น้ำจะค่อนข้างหอมเลยนะ น้ำจะค่อนข้างหอมเลยนะครับผมแล้วก็ นั่นแหละฮะลื่นคอโอเค ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ได้มาลองต่างแดนนะครับกับร้านที่ชื่อว่า จำชื่อร้านไม่ได้อีก RAKUMENYA นะครับใครที่ผ่านมาที่ไต้หวันนะครับเจอร้านนี้ที่ไหนอยากกินราเมน ก็อยากจะบอกว่าไม่ผิดหวังนะครับถือว่าโอเคอย่างผมเองก็รู้สึกโอเคนะครับราคาชามนี้ประมาณ260 NTD นะครับ ไอเกี๊ยวซ่านี่60ก็เท่าไหร่แล้ว300กว่าน้ำอีกไปสักเกือบ400นะครับ400คูณ 1.1 ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับเงินไต้หวันดอลลาร์นะครับคือไต้หวันดอลลาร์มันจะมีชื่อเรียก2อย่างคือ NTD คือ New ไต้หวันดอลลาร์กับไต้หวันดอลลาร์เลย นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะบางที่ก็ตั้งแบบ TWD บางที่ก็ตั้ง NTD นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Come get lost with me. Come get lost with me. Come get lost with me.